นี่ครับเรามาดูกันครับว่า ตอนนี้เราจะเดินไปดู เดินมาดูกันครับว่า หลังจากที่เขาหว่าน ใบหยกของเราไปนะครับ เรามาดูว่า อีกอาทิตย์หนึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่าข้าวมันจะงามขึ้นไหม นะครับ จะงามขึ้นไหม นี่ครับ ภาพข้าวตอนนี้เป็นอย่างนี้ นี่นะ ใช่ใช่เรา จะมาดูอีกนะครับว่า อีกหนึ่งสัปดาห์เราจะมาดูว่าข้าวจะงามขึ้นไหม นะครับ นี่ครับ หลังจากที่หว่านใบหยกไปแล้ว ครับเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ตรงนี้ข้าวยังหนาอยู่ ดูซิว่ามันจะแตกกอไหมตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ คือการแก้ปัญหา นะครับแก้ปัญหาข้าวยืนต้นตายย่อยตาย ครับ เรามาดูกัน โอ้นี่ครับตรงหลักนี่พอดีเลยเขาเอาหลักมาปักไว้เนี่ย นะครับ ทดสอบ ปักไว้แค่นี้ นี่ตรงปักหลักนี่พอดีเลยครับ จะปักไว้ว่า แดนตรงนี้ จนถึงต้นมะม่วงนู้นนะครับ ดูซิว่ามันจะงามขึ้นไหม ใช่ โอ้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับสัปดาห์ ตามมาอีก